ปิ่นคิดถึงพ่อที่สุดเลยค่ะ
คุณปิ่นเป็นไงบ้างครับ
ปิ่นดีใจที่พ่อกลับมานะคะ
พ่อเจ็บ
คือ ฉันบอก ปิ่นแล้วว่าแกคือปรเมศ
ต่อไปนี้ปิ่นจะไม่ทิ้งพ่อไปไหนแล้วนะ ปิ่นจะดูแลพ่ออย่างดีเลย พ่อจะได้ไม่ต้องเหงาอีกนะคะ
พ่อก็จะไม่ทิ้งลูกไปแล้วนะ พ่อขอโทษ พ่อขอโทษที่พ่อไม่บอกความจริงกับลูก ลูกพ่อ ลูกรู้ไหมว่าพ่อคิดถึงลูกมาก เวลาหนูเสียใจพ่ออยากเข้าไปปลอบหนูพ่ออยากกอดหนู พ่อขอโทษ
พ่อค่ะพ่อไม่เป็นไรนะ
พ่อค่ะ ไม่เป็นไรเลยค่ะ ตอนนี้พ่อกลับมาอยู่กับปิ่นแล้ว ปิ่นไม่กลัวอะไรทั้งนั้นเลย
ปิ่น พ่อ พ่ออยากจะไถ่โทษทุกอย่าง ที่พ่อทำกับปิ่น พ่อจะเอาทุกอย่างกลับมาให้ปิ่นนะลูก
พวกนั้นจะต้องชดใช้ทุกอย่างที่เขาทำกับพ่อ
คุณท่านคะ อีฉันต้องกราบขอโทษคุณท่านจริงๆนะคะ ที่อีฉันไม่ทราบว่า สองเป็นคุณท่าน อีฉันก็เลยใช้งานคุณท่านเสียเยอะเลยนะคะ
อืม เธอก็ใช้งานฉันหนักจริงแหละ แต่ก็ ขอบคุณเธอมากกว่าวีนา เธอดูแลบ้านเธอดูแลลูกฉัน ขอบคุณ
โอ้ยโล่งอก ต่อไปนี้ฉันก็ไม่ต้องโกหกเรื่องแกสักทีปรเมศ
ดีใจด้วยนะครับคุณท่าน ในที่สุดเนี่ยเราก็ได้กลับมาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันแล้ว
นะ ดีใจจังเลย
อืม